โอเคครับผมวันนี้เราก็จะทำกับข้าวไปแจกแคมป์คนงานนะครับ ที่แบบไม่มีหน่วยรัฐไหนที่ยังไม่เข้าไป สนับสนุนหรือเข้าเอาอาหารเอาอะไรไปให้นะครับ ก็ไปเจอในเพจพระราม3มานะครับ ก็มีอยู่แคมป์หนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้มีใครเอาข้าวไปให้เลย เขาบอกว่าไม่มีใครเอาอะไรไปให้เขาเลย ทางหน่วยรัฐนะครับ และทางป้ากับพี่สาวก็ได้ไปโพสต์เฟซบอกว่าใครจะสนับสนุน ในการที่ทำข้าวกล่องไปแจกก็มีคนสนับสนุนมานะครับ โอนตังมาให้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ทำการไปซื้อข้าวซื้อไข่มา อันนี้คือ150กว่าชุดนะครับ เกือบ170เกือบ180ประมาณนี้นะ คือที่เห็นกองๆอยู่ตรงนี้นะครับ คือ100กว่าชุดเลยนะครับ เกือบ180ชุดกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเอาไปแจกนะครับ อันนี้คือเราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาไปแบบนานมาก โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแจกกันที่แคมป์คนงานนะครับ ไม่รู้จะเอารถอะไรไปเนี่ย เอาขึ้นมอไซค์ไปเลย ไม่มีรถนะครับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามให้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แคมป์งานกันเลยนะครับ